4 เหตุผลทำไมการตั้งเป้าหมายจึงสำคัญต่อชีวิตคุณ คุณต้องการมีชีวิตที่มีทั้งความสุขและความสำเร็จ ใช่ไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินนะฮะเรื่องงาน เรื่องความสัมพันธ์ เรื่องความรัก เรื่องการพัฒนาตนเอง เรื่องสุขภาพ เรื่องทัศนคติ เรื่องการผ่อนคลายในชีวิต หรือว่าเรื่องใดก็แล้วแต่ ถ้าคำตอบคือใช่ การตั้งเป้าหมายจะกลายเป็นสิ่งสำคัญสุดๆในชีวิตคุณนะฮะ และที่ขาดไม่ได้สำหรับคุณ คุณต้องการรู้เหตุผลใช่ไหมครับ เอาล่ะ ผมจะเล่า 4 เหตุผลนะฮะ ที่การตั้งเป้าหมายเนี่ยคือสิ่งที่สำคัญสุดๆต่อชีวิตของคุณ เหตุผลข้อที่1นะครับ การตั้งเป้าหมายเนี่ยจะทำให้คุณเนี่ยสามารถกำหนดได้ว่าอะไรคือสิ่งสำคัญนะและความเร่งด่วนของสิ่งนั้นนะฮะที่คุณต้องการให้เกิดขึ้น ในชีวิตคุณเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะฮะ ถ้าคุณไม่ตั้งเป้าหมายนะฮะคุณจะไม่ชัดเจนในสิ่งที่คุณต้องการนะฮะเมื่อคุณไม่ชัดเจนนะฮะคุณก็เหมือนคนที่ กำลังเดินไปในเส้นทางที่มีแต่หมอกนะฮะหรือว่าเหมือนคนตาบอดที่พยายามค้นหาเส้นทาง ผมคิดว่าคุณคงไม่ต้องการให้ชีวิตคุณเนี่ยเป็นเหมือนกับ คนที่กำลังเดินในเส้นทางที่เต็มไปด้วยหมอกใช่ไหมฮะหรือว่ามีสภาพเหมือนคน ตาบอดที่กำลังค้นหาเส้นทาง เหตุผลข้อที่2นะครับการตั้งเป้าหมายเนี่ยนะฮะจะทำให้คุณเนี่ยสามารถ Focus นะฮะ ถ้าคุณมีเป้าหมาย คุณจะมีสิ่งที่ ต้องการ Focus นะเหมือนกับที่วอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ยนะฮะเขากล่าวไว้ว่าคุณสมบัติสำคัญนะที่คนที่ประสบความสำเร็จทุกคนในโลกนี้ต้องมีนะก็คือการ Focus ครับเพราะฉะนั้นการตั้งเป้าหมายเนี่ยแหละจะเป็นจุดเริ่มต้นนะในการที่จะทำให้คุณมี Focus นั่นเองแต่ถ้าคุณไม่มีเป้าหมายนะฮะไม่ตั้งเป้าหมายนะฮะคุณก็จะไม่รู้นะว่าจะ Focus อะไรนะครับซึ่งแน่นอนคุณก็จะกลายเป็นคนที่มีชีวิต ไหลไปตาม กระแสนะฮะแล้วมันก็ยากที่จะหาแก่นสารใดๆในชีวิตนะฮะเพราะว่าไม่มีสิ่งใดที่จะมากระตุ้นคุณให้เดินหน้านั่นเองเฮนรี่ฟอร์ดนะฮะได้กล่าวไว้ว่าอุปสรรคที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของคุณเนี่ยจะเป็นสิ่งที่น่ากลัวนะฮะหากคุณไม่มีเป้าหมายให้ Focus นะฮะแต่ถ้าเกิดคุณมีเป้าหมายที่ชัดเจนแน่วแน่นะคุณก็จะก้าวข้ามอุปสรรคเหล่านั้น ไปสู่เป้าหมายที่คุณได้ ตั้งไว้นะครับ เหตุผลข้อที่3นะฮะการตั้งเป้าหมายเนี่ยจะช่วยเพิ่มสร้างแรงจูงใจให้กับตัวคุณครับเมื่อคุณมีเป้าหมายนะครับ ที่แบบชัดเจนเลยนะคุณจะมีแรงจูงใจนะฮะที่ทำให้คุณพยายามอย่างยิ่งยวดเลยในการพาตัวคุณเนี่ยไปสู่ความสำเร็จครับ เมื่อคุณสำเร็จนะฮะเป้าหมายที่คุณตั้งไว้มันก็จะท้าทายคุณอีกนะให้คุณตั้งเป้าหมายใหม่นะฮะตั้งเป้าหมายใหม่ตั้งเป้าหมายต่อไปแล้วก็ต่อไปนะฮะให้คุณได้พิชิตนะครับ และเหตุผลข้อที่4ครับการตั้งเป้าหมายเนี่ยจะทำให้คุณเป็นคนที่ think big ครับเลสบราวน์นะฮะได้กล่าวอมตะวาจาที่คนทั้งโลกเลยต้องตะลึงไว้ว่าหากเรายิงไปที่ดวงจันทร์เนี่ยถึงแม้ว่าเราจะพลาดเป้านะฮะอย่างน้อยเราก็ต้องยิงโดนดวงดาวดวงไหนสักดวงหนึ่งที่อยู่รอบๆดวงจันทร์นะฮะเพราะฉะนั้นการตั้งเป้าหมายเนี่ยจะช่วยคุณเป็นคนที่ think big ครับนะหรือฝันให้ไกลแล้วไปให้ถึงครับเมื่อคุณ think big คุณก็จะพยายามออกจาก comfort zone ครับเพื่อไปสู่ฝันที่ใหญ่นั่นเองเพราะฉะนั้นจงอย่ากลัวที่จะฝันใหญ่นะหรือว่า think big มันอาจจะดูยากในตอนแรกนะแต่ด้วยการ Focus ที่เป้าหมายเนี่ยคุณก็จะพิชิตฝันใหญ่ๆได้อย่างแน่นอนครับและนี่คือ4เหตุผลที่ทำไมการ ตั้งเป้าหมายจึงสำคัญสุดๆต่อการพาคุณไปสู่ความสุขนะและก็ความสำเร็จนะครับก่อนจบคลิปนี้นะฮะอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะฮะและหากต้องการสนับสนุน ช่อง Strategic Man นะฮะทุกท่านสามารถกดขอบคุณนะฮะหรือว่า Super Thanks นะฮะให้กับช่อง Strategic Man ได้ครับผมขอจบคลิปนี้นะฮะแต่เพียงเท่านี้ครับแล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปต่อๆไปนะฮะขอให้ทุกท่านมีความสุขนะฮะความสำเร็จ รวยๆ เฮงๆครับ